สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกาโตะโกหกคนทั้งประเทศหลังล่าสุดผู้ดูแลบัญชีวัดเผยความจริงแอบเบิกเงินวัด 600,000 ก่อนสึกก่อนหน้านี้ในรายการโหนกระแสเมื่อวันที่3พฤษภาคม65หนุ่มกรรชัยพิธีกรได้ถามกาโตะว่าพี่ถามได้ไหมอย่าโกรธพี่นะกาโตะเอาเงินทำบุญของญาติโยมที่นับถือพุทธศาสนาเอาไปให้สีกาหรอโดยด้านกาโตะได้เปิดเผยว่าไม่มีเลยครับให้ยังไงก็ได้ผมไม่ได้เอาเงินวัดสักบาทเลยครับเป็นเงินที่ผมเทศเองเพราะผมเทศทุกคืนโดยหนุ่มกรรชัยได้ตอบกลับไปว่าเขาก็ทำบุญให้เราทำให้เราก็ถือว่าเป็นเงินของเราใช่ไหมกาโตะตอบกลับว่าไม่ใช่เงินทำบุญวัดนะพี่แต่เป็นเงินทำบุญที่ผมไปหามาเองหนุ่มกรรชัยก็ถามกลับอีกว่ามันก็เป็นเงินบุญเหมือนกันเราไม่รู้สึกอึดอัดใจหรอโดยกาโตะบอกว่าผมก็เล่าความจริงอ่ะพี่ให้สังคมเข้าใจเราและยังย้ำอีกว่าเป็นเงินส่วนตัวผมเลยเราก็ต้องเอาเงินส่วนตัวนี้ของเราให้มันจำเป็นต้องให้ล่าสุดผู้ดูแลบัญชีวัดได้ออกมาเผยล่าสุดว่าก่อนที่กาโตะจะไปสึก 2-3 วันนั้นได้เบิกเงินของวัดกับตนซึ่งปกติกาโตะจะต้องไปเบิกเงินที่วัดอยู่แล้วเป็นค่าวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้างซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ล่าสุดมาเบิกเอาเงินไป 600,000 แต่ครั้งนี้ไม่รู้ว่ากาโตะเอาเงินไปทำอะไรงานนี้ทำเอาชาวโซเชียลคาใจสรุปเรื่องนี้ก็เอาเงินวัดไปไม่ใช่เงินของตนเองตามที่พูดในรายการโหนกระแสท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ